เช้าของวันพุธ นี้นะครับเขาก็มาเก็บ ขยะนะครับ นะครับเราก็กำลังจะ ไปวัดไทยเดี๋ยวก็ ขึ้นรถนะครับ
Shotgun.
Who's gonna drive? Me?
I'll drive.
รักครั้งเดียวแค่รักครั้งเดียวก็เปลี่ยนตัวฉันไป ต่อจากนี้หัวใจและโลกทั้งใบจะสวยงามไปทุกอย่าง คืออะไรที่ทำให้ใจเราผูกพันคืออะไรที่เกิดกับฉันเกิดเพราะเธอ
ครับนี่เราก็ถึงแล้วนะครับวัดไทยนะฮะ ก็ หลังจากที่ขับรถมาประมาณ45นาที ก็ถึงละวัดไทย North Hollywood
เคยจะมีสักครั้งที่เป็นอย่างนี้ รอมันนานตั้งหลายปีกว่าจะมาเป็นเธอสักที เพิ่งได้รู้คำตอบวันนี้เธอคือคนที่ฉันรอ มันเดิมทุกที อาจจะเหมือนรักครั้งก่อนแต่รู้สึกว่าคนคนนี้ต่างไป โอ้ ได้เจอ สักที เธอคนนี้ไม่เหมือนใครพอมาเจอพอมีเธอเป็นยังไงฉันรู้แล้ว
ครับเจอกันครับ ครับสวัสดีครับ จะถึงแล้วครับ
ว่าไง
เราถึงก่อนได้ไงไม่รู้อะ
จะถึงแล้ว เราถึงก่อนได้ไงวะ
เครื่องบินออกตั้งแต่บ่ายโมงอะ
But I live in Irvine. It's half an hour car.
สวัสดีครับ
อันนี้กลุ่มคนเสื้อเทาครับคนเสื้อเทา
สวัสดีครับ ผมคอสเซอร์ทาวครับ
วันนี้เรามานอร์ทฮอลลีวูดเพื่ออะไรครับ
มาดูโคโยตี้
เฮ้ยขอบคุณมาก
ขอไปเดินตากแดด
อ๋อวันนี้วันเกิดครับวันเกิดครับ
อ๋อวันเกิด
เฮ้ยวันนี้วันเกิดพี่ขวัญคิมลืมเลยวันนั้น
นี่ครับ
ครับเกิดคนนี้ครับ
เอานี่ไม่รู้เหรอครับ
รู้ยังเตรียมของว่าจะเตรียมของขวัญมาให้อยู่เลยแล้วก็ลืม
ผมไม่ต้องครับ ของ
ไม่มีอะไรพี่ซื้อมา
ของขวัญพี่ก็2
ซื้อมาขาย
ชั่วโมงบน freeway พี่ก็หมดแรงแล้วไม่ไหวแล้ว
ทุกคนเสียงดังตั้งแต่ข้างนอกดังข้างในวะเสียงดังชิบหาย เฮ้ย นี่ครับ แล้วก็ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ ก็หลังจากที่ เราขับรถมาตั้งแต่ไกลนะครับ จะไหว้พระทีสองทีนะครับ กราบนิมนต์พระ What's that? What's that? What's that?
โอ้จะมีโชคที่แบบไม่คาดหมายนะเนี่ย อ่ะเฮ้ยก็ได้
19ครับ19
Right.
What do you got? What do you got?
22, is it? Right? That's 22?
Yeah, 22. What do you got?
I don't know. Like two?
I got a good one, man.
การเหมือนจันทร์ฉาย เปรียบเหมือนต้นพฤษภาเวลาตาย ต้องสาดสายน้ำค้างในกลางคืน บริสุทธิ์สดชื่นทุกสิ่งสรรพ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน ไม่นานวันคงสบอารมณ์หมาย
I wanna get it.
ไปข้างหน้าว่าดีพาทีพายอะดีพาทีพาย คิดแยกย้ายแปร
อ๋ออ่านภาษาไทยไม่เป็น
I swear fortune.
สลาด ไปไม่สู้ดีอยู่กับ
ครับ ฮะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านใช่ป่ะ ไปทำอะไร
ใช่ กลับได้ ไปถ่ายหนังสั้น
Yes, sir.
มาเดี๋ยวก็ดูกันว่าหนังสั้นของเราจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ต้องเตรียมตัวชมเลยค่ะ
โชคดีเจอกันที่บ้าน
Rack, rack, rack city, bitch. Rack, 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 rack city, bitch. Rack city, bitch. Rack.